อย่าไปเล่นทรายมันสกปรก
วางไว้วางไว้วางไว้ ไม่เล่นทรายหรอกสกปรก ไปนู้นไปหาเจ้งนู้น
ป๊าป๊า
เล่นได้เล่นได้แป๊บหนึ่ง
เอาจิมใช่ไหม
เล่นได้แป๊บหนึ่งเล่นได้แป๊บหนึ่งนะ เอ้ยเอา เล่นได้แป๊บหนึ่งนะเล่นได้แป๊บหนึ่งอันนี้ขึ้นไม่ได้นะ สกปรกสกปรก อันนี้ขึ้นไม่ได้นะ อันนี้ขึ้นไม่ได้นะสกปรกนะ โอ้มีกระต่ายอยู่นี่นะ มีกระต่ายอยู่นี่นะ เอา ไป ว้าว สนุกไหม ไป อีกรอบสิ <coughs> เอ้า พี่ไม่ดูว่ะ พี่ดักเปื้อนเลยว่ะ เอาขึ้นไป จะลงทางไหน ลงทางนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ้าลง เฮ้ย <laughs> ก้นขี้ถังเลยว่ะ ถังเลยว่ะ เจเล่นแหละว่ะโอ้เจโหนเจเก่งนะอ่ะโหนดิโหน
หนึ่ง
สอง
สอง อุ้ย ก็มันจะหัก
จะหักไหม อ่ะขึ้นอีกทีนะให้อีกทีหนึ่งนะ อ่ะให้อีกทีหนึ่ง ฮึบ ฮึบ ฮึบไป เฮ้ย อ่ะลงมา <laughs> สไลโบเลยวะ สไลโบเลยวะ พี่วิลลี่พาน้องขึ้นอันนู้นหน่อยขึ้นชิงช้าสีแดงหน่อย ว้ายมาแล้วมาแล้วเป็ดออกมาแล้วเป็ดมาแล้วเป็ดมาลุยแล้วเป็ดมาลุยแล้วไปดูเป็ดสิ เป็ดออกมาแล้ว เป็ดมาเล่นน้ำแล้ว เป็ดมาเล่นน้ำแล้ว เอาพี่วิลลี่ไปไล่เขาทำไม อย่าไปไล่เขาอย่าไปไล่เขาเขาแหบตูดเอานะ ออกมาออกมาอย่าไปใกล้เขาเขาออกมากินข้าวแล้ว อย่าไปแกล้งเขาอย่าไปแกล้งเขาเขากลัว มานี่มาแอบนี่เร็วมายืนดูตรงนี้ มาแอบมายืนดูตรงนี้เร็วเดี๋ยวเขาออกมาให้ดู มายืนตรงนี้ ยืนแอบยืนแอบ มายืนแอบมายืนแอบ ไปเดินไปหามามีกันดีกว่าไป ไป ไป
เป็นมา
มา เดินตามหลังป๊าป๊ามา มาเล่นมาเร็ว ไปกินข้าวกันดีกว่า bye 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 เป็ดได้แล้ว bye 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 ไป ไป ไปเดินดีๆเดินดีๆนะ ให้จับน้อยให้เก่งหลาย ให้จับน้อย ให้จับน้อยอู้จับก็ไม่ได้วะ มา ทางนี้ทางนี้ มา มา ขึ้นมา หมดแรงแล้ว เดินหาเป็ดแล้ว มา
เดี๋ยวลงรูปที่อายุ ที่ม้าของไม่พอได้ สักนิดสักหน่อยนะ
เป็นมา นี่
เออแล้วสั่งแล้ว กินข้าว นี่ข้าว
ระวังโดนน้องนะ เย้
เป็นมา
ฮ่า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 
มามาป้าป้า
อะไรอ่ะอุ้ยใครอ่ะน้องเหรอ เพื่อนหรือเปล่าฮะ เห็นเพื่อนเหรอ เห็นเพื่อนเนาะ เพื่อนยิ้มน่ารักจังเลยนะ ยิ้มน่ารักจริงๆนะ ดื้อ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 วันนี้วันอะไรครับวันนี้ พี่วิลลี่ไปทำอะไรมาฮะ
วัน ไม่
วันนี้พี่วิลลี่ไปทำอะไรที่โรงเรียนมาบอกหน่อยสิ
เออ
ฮะ คุยก่อนสิไปไหนล่ะ
พี่ไว้ พี่ไว้พี่ทำกิจกรรมมา
กิจกรรมมา กิจกรรมอะไรวันนี้ พี่ไปทำกิจกรรมอะไรวันนี้
เออ
ฮะ
เออ
ทำอะไรครับวันนี้ ไปทำอะไรมาไปไหว้ไปโรงเรียน
ไม่ว่า
วันนี้วันอะไรวะครับวันแม่
ว่าแม่มันไปอยู่ข้างในมันถึง
เออ เออไปอยู่ข้างในไป อืม อืม
แล้วมีไอติมด้วย
ไปบ๊ายบายละ